มาดูเรื่องของของกินครับโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
หนึ่งเดียวในพัทยาครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งมังกรฮะเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับพร้อมกับสูตรลับน้ำต้มยำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้านต่างชาติที่โอ้โหมากินกันอย่างต่อเนื่องครับเมนูเด็ดเมนูนี้เป็นยังไงมาดูฮะ ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมหาสมุทรพัทยาสาย 3 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามากินอย่างต่อเนื่องครับ โดยทางร้านเนี่ยเขาจะมีเมนูเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวกุ้งมังกรต้มยำครับนี่อันนี้คือกุ้งมังกรนะฮะอยู่ในน้ำต้มยำซึ่งมีขายที่เดียวในเมืองพัทยา ชามหนึ่งเนี่ยนะฮะจะมีบะหมี่1กิโลครับใน1 ชามของก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวกุ้งมังกรต้มยำเนี่ยนะครับ
ค่ะ อา
บะหมี่1กิโลแล้วก็มีหมูสับมีไข่มีหอยแมงภู่มีกุ้งมีปลาหมึกครับแล้วก็ signature ของร้านก็คือกุ้งมังกรนะครับนี่1ชามนี่1 ชามนะฮะ
ค่ะโอ้โฮ <chuckles>
ทีนี้ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยคือมีหลายราคาครับอันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของกุ้งมังกรถ้าเลือกกุ้งมังกรน้ำหนัก4ขีดเนี่ยชามนั้นเนี่ยจะราคา
ค่ะ
1,500 บาทครับนี่ถ้าเลือกกุ้งมังกรน้ำหนัก2กิโลกรัมราคาเนี่ยชาม
อา
8,000 บาท
โอ้โฮ
<laughs> ลูกค้าเยอะนะครับทั้งคนไทยคนต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับที่มารับประทานเนื่องจากอยากจะลองรสชาติของกุ้งมังกรแล้วก็น้ำต้มยำสูตรเฉพาะของทางร้านครับแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยด้วยน้ำต้มยำเนี่ยนะฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ราคาไม่แพงครับ60
ค่ะ ค่ะ
บาทก็มีนะครับ
อ๋อก็ได้
แล้วก็มีอีกหลายเมนูไว้บริการลูกค้านะครับในขณะที่ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเก็บบรรยากาศก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินเข้ามาสั่งเมนูนี้อย่างต่อเนื่องครับ
อืม นั่นหมายความว่าโอ้โฮโด่งดังจริงๆนักท่องเที่ยวชื่นชอบนะคะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวปุ๊กสั่งตัว2โล8,000บาท
ใครจ่ายครับ
เดี๋ยวปุ๊กทานพี่จ่าย <laughs>
อ๋อครับ